บริษัท เวิลด์ไวด์เวิร์ค ร่วมกับ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานจังหวัดเลย เพชรบูรณ์ และพิษณุโลก กลุ่ม Green Circle ภาคภูมิใจเสนอ สวัสดีครับ พบกับรายการต้มยำทำทัวร์กันอีกเช่นเคยครับ และสัปดาห์นี้เราก็ยังท่องเที่ยวกันในเส้นทางเที่ยวไทยใหม่หัวใจสีเขียวกันอีกเช่นเคยครับ ส่วนจะไปที่ไหนกัน และกิจกรรมสีเขียวจะเป็นยังไงบ้าง ต้องดูให้จบนะครับ
ครับผมหลังจากที่ทานอาหารเช้ากันที่ภูผาน้ำรีสอร์ทแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ไปเที่ยวกันที่วัดผาซ่อนแก้วที่อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ครับบรรยากาศจุดเด่นของที่นั่นนะฮะจะเป็นธรรมชาติมีเจดีย์อยู่บนยอดเขานะครับแล้วก็เป็นสีทองซ่อนเหมือนแก้วที่ซ่อนอยู่ในหน้าผานะครับแล้วก็มีศิลปะต่างๆติดอยู่บนผนังนะครับติดตามไปชมกันนะฮะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงวัดพระธาตุผาแก้วกันแล้วนะคะ ข้างหลังนี้ก็คือเจดีย์ที่เป็นพระธาตุนะคะเขาว่ากันว่าข้างในเนี่ยสวยงามมาก ส่วนจะเป็นยังไงกันนั้นเราก็เดี๋ยวเราพากันเข้าไปดูเลยค่ะ
โอ้ย เกือบไม่รอด แต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ น้องอ้อม วัดพระธาตุผาแก้ว อยู่ในอำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ แต่เดิมนั้นเป็นพุทธธรรมสถานผาซ่อนแก้ว และได้รับการจัดตั้งเป็นวัดเมื่อปี ห้าสาม โดยใช้ชื่อวัดอันเป็นมงคลว่า วัดพระธาตุผาแก้ว วัดพระธาตุผาแก้ว เป็นสถานที่อันวิเวกสงบ โอบล้อมด้วยธรรมชาติที่งดงาม ด้วยภูเขาสูงใหญ่ ซ้อนกันเป็นทิวเขา เรียงรายอย่างสงบงาม เหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ต้องการปฏิบัติธรรม เพื่อเข้าถึงแก่นแท้แห่งพุทธศาสนา และถ้าหากไม่พูดถึงเจดีย์องค์สวยที่ตั้งเด่นเป็นสง่า ท้าทายสายตานักท่องเที่ยวให้เข้ามาชื่นชม คงจะไม่ได้ละครับ เจดีย์พระธาตุผาซ่อนแก้ว สิริราชธรรมนฤมิตร สร้างเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงครองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปีครับ แรูปทรงอันวิจิตรงดงามได้รับการออกแบบและเอาใจใส่อย่างดีในทุกรายละเอียด รูปร่างขององค์เจดีย์เลียนแบบดอกบัวที่ซ้อนกันไปมาหลายชั้น ประดับประดาด้วยกระเบื้องเคลือบ หินสี และอัญมณีอย่างสวยงาม ทั้งยังสอดแทรกปริศนาธรรมไว้ในลวดลายต่างๆได้อย่างกลมกลืนเลยทีเดียวล่ะครับ
เป็นสิ่งที่เพิ่งเคยมาครั้งแรกแล้วเราก็มีความประทับใจมากในความสงบความสง่างาม ความเยือกเย็น แล้วก็ปริศนาธรรมที่ซ่อนอยู่นะคะและในทุกๆจุดนี้ทำให้เรามีความรู้สึกว่าบางสิ่งบางส่วนที่เรามองดูว่าเป็นของมีค่าสำหรับปุถุชนคนธรรมดานะคะแต่พอมาอยู่รวมกันเยอะๆเนี่ยมันทำให้เรามองดูว่าปล่อยวางนะคะและเราก็รู้สึกว่าสงบเย็นมีความสุขได้โดยที่บางทีไม่ต้องมีทรัพย์สินอะไรมากมาย
ข้างในก็ประทับใจมากครับ เพราะว่ามีมุมถ่ายรูปเยอะแยะ มีทั้งเป็นองค์เจดีย์ใหญ่ใช่ไหมครับ แล้วก็มีเป็นเป็นลวดลายมาจากเครื่องชามสังคโลกอะไรเงี้ยครับ ต่อจากตรงนี้นะครับ เราก็จะไปไร่ทิพย์เสาวรสครับ ไปท่องเที่ยวเชิงเกษตรครับ เป็นกิจกรรมกินๆของโปรเจกต์ของเราครับ
การที่เราทำเกษตรอินทรีย์นี่ คือเรา ไม่อยากให้ร่างกายของเราเนี่ยได้รับสารพิษ เพราะที่ผ่านมาเรารับสารพิษมาพอแรงแล้ว เราก็อยากให้เพื่อนบ้านหรือทุกๆคนเนี่ย ปลอดสารพิษบ้าง เราก็เริ่มมาพัฒนาของตนเองก่อน หลักๆ คือพริกไทยเลยตอนนี้ดังมาก น้ำเสาวรส นะคะ แล้วก็อะโวคาโด
รายการต้มยำทำทัวร์ร่วมกับ Silverstone Tour and Travel จำกัด ขอเชิญมาร่วมเติมเต็มวันหยุดของท่านไปกับทริปอัศจรรย์วันหยุดสุดใจประจนภัยสระบุรี เราจะพาทุกท่านร่วมเดินทางสู่ดินแดนแห่งการประจนภัยใกล้กรุงเทพ มวกเหล็ก เอ ที วี จังหวัดสระบุรี ท้าทายกลางสายน้ำกับการล่อง สิบสาม แก่งสุดมันกันที่ภูเกาะ แล้วไปสัมผัสบรรยากาศสุดคลาสสิก สไตล์อิตาลีที่ปาริโอเขาใหญ่ ชมไร่องุ่นชื่อดังแห่งจังหวัดสระบุรี พี วี วัลเล่ออกเดินทางวันอาทิตย์ที่ สี่ กันยายน สอง พันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่าบริการเพียงท่านละ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท สนใจร่วมสนุกสนานและเดินทางไปกับเรา โทร ศูนย์ แปด หก ห้า สี่ สี่ สอง เก้า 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 ฟรี ดี วี ดี รายการต้มยำทำทัวร์ ทริปอัศจรรย์วันหยุดสุดใจประจนภัยสระบุรี มาร่วมเติมเต็มความอัศจรรย์กับการท่องเที่ยวหนึ่งวันสุดคุ้มไปกับเรา แล้วพบกันนะครับ